เออวันนี้ก็จะมารีวิวเสียงท่อ อันนี้เป็นท่อท่อผ่าโซนิกเนาะ
ครับมาแปลง
ผมมาแปลงเอา
แล้วก็ขยายตะแกรง
เราขยายเนาะ
ครับ
อันนี้กี่นิ้วนะพี่ลืม
ประมาณสองนิ้วกว่า
สองนิ้วกว่าเนาะ
ครับตะแกรงสองชั้น
สองชั้นนะครับ
ครับ
อ่านี่น้องแต่ก่อนท่อโซนิกจะยาวประมาณนี้
ครับประมาณประมาณเท่านี้แหละครับ
ตัดออกครึ่งหนึ่ง
ครับตัดออก ทำใหม่หมดขยาย
อืม มันก็ทรงคล้ายๆกระป๋องเลยเนาะ
ครับ
แต่เรายังมีที่ยึดอยู่
ครับแต่ว่าปลายนี่ก็ ท่ออีโว ของสนามแข่ง
อืม โหไปท่ออีโว
ครับ
แต่เรามาตัดใส่
ครับมาแปลงให้หน่อย
อืม โอเคน้องอะไรนะ
น้องสีครับจากช่องวอนอนิวาสเลสซิ่งครับ
อ่าน้องเสเนาะ โอเค Cbr 150 นะครับ อันนี้ All New Sticker
เอานี่ ลั่นเลย
<laughs> โอเค
เออ
เจ้าโตลื่น พรุ่งนี้ก็ยามาฮ่ามันจะเอารถมาให้ลองนะถ้าจำไม่ผิดนะ
ผมก็เอาทีมรถยามาฮ่าไปแนะแนว
อืมโอเค
พลาด
โอ้เสียงโคตรลั่นเลย นี่ขนาดคอคอธรรมดาเนาะ
ครับใช่คอย
เดี๋ยวลองนั่งขี่ดูก่อนนะ ร้อยสี่สิบห้านะ โอ้ ก็เอาเรื่องอยู่นั่นเนี่ย โอ้โหมีระเบิดด้วย โอ้ใช้ได้เลย อันนี้ท่อน้องทำเองเลยสุดยอดมาก อ่าน้องไปม้วน ตะแกรงนะครับให้เหมือนกับพวกท่ออาคาด้วยแล้วก็ใส่พวก อะไรฝอยขัดหม้อรองก่อนที่จะยัดใยแก้วใส่นะครับ เดี๋ยวร้อยรถไปก่อนแล้วเราจะวนกลับไปอีกรอบหนึ่ง โฮมโปร is โฮมโปร โฮมโปรสกล โอ้ไปตั้งไกลเลยนะ อ่ะเดี๋ยวให้ฟังเสียง โอ้โหโคตรลั่นนะ ลูกหกสามนะครับ เสียงลั่นมาก โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ประชันเสียงโซนิกนะครับ เสียงโคตรสุดยอด โอเคประมาณนี้แล้วกัน โอ้เสียงนี่แบบลั่นๆเลย โอ้โหแบบ มันก็ พี่ว่าเสียงมันก็โอเคอยู่นะมันไม่แผดเนาะ
ไม่แตก
อืมไม่แตกเลย
คนทำมาดีพี่
แหม ไม่ค่อยจะชมตัวเองเลยนะ
โดนคันหลังมา
อะไรเนี่ย ไม่ได้เรียนเหรอ
หากินข้าว
โอเคโอเคอ่าจบคลิปแค่นี้ครับนี่ครับรถน้องเสครับ
ครับ
ช่องอะไรนะ
อะไรครับ
ช่อง channel
ช่อง channel วานอนิวาเลสซิ่งครับ
วานอนิว่าเลสซิ่งนะครับ
ครับ
โอเค
ไม่ลั่นจริงทำไม่ได้ <laughs> โอ้ก็อยู่นู่นก็
เป็นไงดังถึงไหนเมื่อกี้เนี่ย
เลยไปอีกประมาณรถตู้อะรถตู้ยังได้ยินชัดเลย
อ๋อ
ลั่นมากอะ
โอ้ ลั่นลั่นจริง
ไม่ไม่คิดก็ต้องคิดมากว่าตำรวจถามหา
เจ้า
ผมไปเติมน้ำมันมาไง
โอเคนะ
ครับ
ครับ